ทะเลตัวอย่างนะครับ ในสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ซึ่งที่เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 2551 นะครับ ซึ่งเกิดจากพระดำรินะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ซึ่งท่านก็ทรงเป็นห่วง เกษตรกร ของท่านนะซึ่งออกเรือไปจับสัตว์น้ำในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ ประกอบกับน้ำมันที่แพงขึ้น ซึ่งก็ไม่คุ้มกับต้นทุนนะครับ ท่านก็เลยพระดำริให้กรมประมงเนี่ยจัดสร้างฟาร์มทะเลตัวอย่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับในของฟาร์มทะเลตัวอย่างนะครับ ก็ จะมี แสดงพันธุ์สัตว์น้ำกลางแจ้งนะครับ ซึ่งก็จะมีปลาชนิดต่างๆก็เป็นปลาผิวน้ำปลาแนวปะการังนะครับรวมทั้งกลุ่มของปลาสวยงาม นะครับ ทะเลทนเค็มสูงก็ได้แก่อาร์ทิเมีย ก็เป็นอาหารของสัตว์น้ำใบอ่อน ถัดไปก็จะเป็น จุดที่เราจะมีการให้อาหารปลาได้ก็คือจะเลี้ยงปลาปลานิลสีแดง ซึ่งสมเด็จพระเทพได้พระราชทานนามนะครับ แล้วก็จะเป็นปลานวลจันทร์ทะเล ซึ่งสมเด็จพระ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยก็ เรียกว่าเป็นปลาในพระดำริซึ่งมาพร้อมกับปลานิลนะครับไปก็จะเป็นโรงตัดแต่งสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ ซึ่งเป็นสาหร่ายเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กรมประมงและฟาร์มเป็นตัวอย่างเนี่ยได้พัฒนาแล้วก็ต่อยอดนะครับถัดไปก็จะเป็นโรงเพาะฟักสัตว์ทะเลนะก็จะมีสัตว์ทะเลที่เราเก็บไว้เพาะพันธุ์นะทะเลนะครับก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาที่ปกติแล้วในฟาร์มทั่วๆไปจะไม่ได้เปิดให้เข้านี่เราก็เปิดให้เข้าชมได้ว่าเรามีวิธีการเลี้ยงปลาทะเลก็ได้แก่ปลากระพงปลานวลจันทร์เนี่ยเราเลี้ยงยังไง นะครับ จุด อีกจุดหนึ่งก็คือจุดของพระพาทรงงานนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นพระพาที่ถวายงานกับสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งถ้าท่านเสด็จท่านก็จะ มาชมบริเวณจุดนี้นะครับ ซึ่งจุดนี้สามารถถ่ายภาพได้ซึ่งเป็นวิวที่ติดกับทะเลนะครับ ในจุดสุดท้ายของฟาร์มตัวอย่างก็คือเป็นร้านจำหน่าย ผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ของฟาร์มทะเลเองนะครับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของ
อันนี้เป็นบ่ออะไรครับ
ในจุดนี้ก็จะเป็นที่เราโชว์ปลาสวยงามนะครับ ก็จะเป็นหอยมือเสือนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มของปลาการ์ตูน อันนี้เรียกว่าปลาการ์ตูนมะเขือเทศ ซึ่งเป็นมะเขือเทศนะซึ่งเป็นญาติกับนีโม่เป็นการ์ตูนอีกชนิดหนึ่งนะครับ
นีโม่
ซึ่งมีความสวยงามไม่แพ้กันนะครับ
นี่เราเพาะเลี้ยงเองไหมฮะหรือว่าจากธรรมชาติครับ
แล้วก็จะมี สาหร่ายเพาะเลี้ยงเองนะครับหอยมือเสือนี่ก็เพาะเลี้ยงเองจากศูนย์ประจวบจะเป็นศูนย์ประมงชายฝั่งประจวบก็เพาะเลี้ยงนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ปลาการ์ตูนก็เลี้ยงเองแล้วก็ลืมอีกตัวหนึ่งปิงทะเลปิงดำ
ปิงทะเลใช่
ปิงดำนี่ก็ที่ศูนย์วิจัยประมงชายฝั่งประจวบก็เพาะเลี้ยง
อ
นะครับ
ื
ราคาแพงมากเลยนะ
มครับ
แพง
โลนึงหลายตังค์นะ
ใช่ครับซึ่งเนื้อเขาจะอร่อย
ถ้าขึ้นโต๊ะเมื่อไหร่นี่โอ้โหหลักเกือบพันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้เราก็เป็นแค่เป็นปลาตัวอย่างใช่ไหมเหมือนเอามาเลี้ยงไม่ได้เยอะใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เราเพาะพันธุ์ด้วย
เพาะพันธุ์ด้วย
ซึ่งเพาะพันธุ์ได้ครั้งแรกที่นี่
ครับ
นะฮะ ปลากระลังเสือ กับตัวปลาหมอทะเล
มันกินได้ไหมครับหมอครับ
กินได้กินได้ซึ่งอันเนี้ยเราผสมพันธุ์มา นี่เป็นของที่ประมงชายฝั่งกระบี่นะครับเขาผสม
นี่มันใหญ่กว่าจานอีกนะเนี่ย
ใช่ฮะซึ่งเขาต้องการให้ได้ไซส์เหมือนกับ
พอดีจาน
หมอทะเลไม่บริจารต้องการได้ไซส์ใหญ่
โอ้ยมันเกินจานไปแล้ว
โอ้
นะต้องการที่
พี่
ใช่ใช่
อันนี้ปลาปักเป้านี่
อันนี้ปลาเป้ากล่องนะฮะ
น่ารักเชียร์
เราขายอยู่โลละ1,000
โอ้โห
ถึง 1,500 นะครับ
อันนี้คืออะไรครับตัวแดงๆเนี่ย
อันนี้เป็นดอกไม้ทะเล
ของดีของดี
อันนี้หอยเป๋าฮื้อ
ชนิดหนึ่ง
ดอกไม้
เป่าฮื้อครับ
ใช่ไหมคะ
เนี่ยเป่าฮื้อ
โลละพันนะครับ
โลละ1,000 เป่าเดียวนะแล้วที่เหลือเป็นเนื้อทั้งหมดเลย
โลละพัน
อันนี้คือเปลือก
ใช่ครับคือเปลือก
เฮ้ยดูมันกระดึกกระดึกเลย
เราเรียกอย่างว่าหอยร้อยรูเพราะจะมีรูอยู่ที่เปลือก
อ๋อ
อ่า
โชว์ในเรื่องของการบำบัดนะคะที่มี
ต้นไม้ปกติเขาจะไปดูดซับพวกสัตว์
น้ำไหล เป็นบ่อเพาะสาหร่ายพวง
น้ำตรงนี้
อันนี้คือเป็นน้ำที่เราพักเพื่อให้เขาฟื้น
องุ่น
ในถังเนี้ยประมาณหนึ่งวันให้เขาฟื้น
อ่าฮะ
พอสาหร่ายเอาขึ้นมาเนี่ยเขาจะสลดเขาจะนิ่ม
อ๋อ
พักหนึ่งวันปุ๊บเขาจะฟื้นแล้วก็จะเด้งอย่างเงี้ยเราจึงมาคัดเกรด นะฮะ
อื
เกรดก็จะเป็นเกรดช่อแล้วก็เกรดต้นพันธุ์
ม อืม
นะฮะ
เดี๋ยวนะทานได้เลย
เดี๋ยวจะมี สะอาดแล้ว
อันนี้ชิมได้แล้ว
แต่อาจจะเค็มนิดนึงนะซึ่งมีวิธีลดความเค็ม
นี่ฮะ อือหือ
นะ
กรอบ
ถ้าจะให้กรอบแล้วก็เค็มน้อยกว่านี้ก็จะไปแช่น้ำจืดเย็น
นุ่ม แต่เค็ม แช่น้ำจืดเย็น
น้ำจืดเย็นมันจะกรอบแล้วก็จะมีความเค็มลดลง
อืม